ลูก
พึงสร้าง
สาธุนี่
อุดมคติ
เราทั้งหลายมอบขันธ์ห้าไว้บูชาไว้ในพระพุทธเจ้านะลูกนะ
อุดมการณ์ และความเชื่อของเรานะว่า
สาธุสาธุสาธุแล้วลูกจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะสาธุ
พวกเราเกิดมาเนี่ยจะต้องแก่ จะต้องเจ็บและจะต้องตาย
เห็นไหมคะว่าท่านน่ารักเหลือเกินทุกองค์เลย
นะเป็นเรื่องธรรมดา
นี่
เพราะฉะนั้นความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นเพื่อนของเรา
ใช่ลูกเดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอ่างทองกันนะ นะลูกนะขณะนี้เราอยู่ที่
แล้วทำยังไงเราจะอยู่กับเพื่อนของเราได้อย่างมีความสุข
มหาวชิราลงกรณ บาลีเถรวาท
นะเพราะฉะนั้น
ราชวิทยาลัย
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้า
สาธุสาธุสาธุ
พระองค์ก็ให้เรา
จังหวัดนครปฐม
ได้ดูแล
ค่ะ อ้าวนี่นะคะนี่
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เห็นไหมคะ ค่ะ
พระองค์ถึงกับตรัสว่า
เดี๋ยว นี้องค์น้อยจะไป
ภิกษุสามเณ
วัดนิสรณะอีกไหม
ร ที่ท่านบวชเข้ามาเนี่ยท่านสละแล้ว
ไปไหม ชอบไหม ชอบนะเจ้าค่ะ
ไม่มีพ่อ
ไม่เคยไปใช่ไหมลูก
ไม่มีแม่
เคยไปแล้วนี่
นะลูกเณรที่เรานั่งอยู่เนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่นะ
เคยไปแล้ว นี่เรา
เข้ามาบวชในพระศาสนาแล้ว
นี่ใครเนาะโยมยายไม่รู้จักแล้ว
ท่านก็เรียนศึกษา โดยเฉพาะที่นี่
<laughs> นี่เคยไปใช่ไหมลูก
เรียนคัมภีร์บาลีศึกษา
อ้าวนี่เคยไปไหม ครับ
คัมภีร์บาลีโบราณ
นี่ก็เคยไป
แล้วก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษ
นี่เคยไปวัดนิสรณะไหมลูก
นะที่นี่นะเณรที่เห็นัอยู่เนี่ย
คร บ เคยไปไหมลูก
ต้องพูดภาษาอังกฤษเนี่ย
อยากไปอีกไหม
เดี๋ยวจะให้
สาธุ คนนี้ไม่ต้องถามว่าไปกี่รอบ
ฟัง ว่าลูกเณรของเราเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรบ้าง
ก็เปิดรับกี่รอบไปทุกรอบเลย
นะได้
ชอบวัดนิสรณะใช่ไหม
วีทัศน์ได้ชม ได้รับฟัง
สาธุ ไปกี่รอบครับลูก
ในกิจวัตร
สาธุเราไปกันทั้งหมด 4แล้วเนาะ4รอบแล้วเราจะมีรอบต่อไปเรื่อยๆเลย
ประจำวัน
<laughs> แล้ว
As
ไปกันกี่รอบแล้วเจ้าคะ
is teaching of languages as me as Mahawasaralongkorn.
วัดนิสร ณะ กี่รอบแล้วลูก ไป รอบเดียว 2รอบหรือ
So at 5 o'clock when we wake up, we
ยังไม่เคยไป นี้เคยไปแล้วยัง ลูก
start the day by washing our teeth and
นี้เคย ไปแล้วยังครับ ลูก
making up our bed.
เคยแล้วสาธุสาธุเคยไปยังลูก
Then at 5:30, our teacher,
ชอบไหม
Ejere Barakongun,
สาธุ
tells us to go to read a book outside the building for a while.
แล้วไปแล้วเรียนได้ความรู้เพิ่มเติมไหม
Later on at 6:30,
ใช่นะลูกนะ ตอน นี้เราใช้ชีวิต
after reading our book, we get ready to have our breakfast
ลม หายใจไออุ่น บูชา ไว้ใน
to be ready our tomorrow.
พระ รัตนตรัยนะลูกนะ
Afterwards, 7 o'clock,
เนี่ยเรานั่งรอ เนี่ยไม่ใช่
we will visit our breakfast.
รอเฉยๆ เราทำกิจ
Focus every time we go to recess.
เอา ชีวิตลมหายใจไออุ่นบูชาไว้ในพระรัตนตรัยจึงเป็นบุญน้อย
Then, about 7:30,
หรือบุญมาก
we will do our morning
หาประมาณไม่ได้นะลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้มีการศึกษานะลูกชีวิตมีค่ามากเหลือเกินนะลูกนะ เนาะ มีค่ามากเหลือเกิน เดี๋ยวยายจะทำเป็น YouTube ให้คนในโลกเขาได้ดูนะลูกนะ
Later on, about at
เรา ชีวิตเรามีค่า
10:30, this where we finish our morning prayer with our teacher.
ยิ่งใหญ่ เกินกว่าใคร จะเข้าใจได้นะลูกนะ
Then
แต่พระพุทธเจ้าพระธรรม
we are
และก็พระสงฆ์นั้น
ready to eat our lunch at 11 o'clock.
ทรงรู้นะลูก เพราะฉะนั้นตั้งใจ
Then, afterwards,
โยมยายรู้เลย
11 o'clock,
ว่า
we are eating our lunch.
ลูกต้องมีความสุขในการอยู่
As you know, the supported by teaching is very delicious
ในที่นี้ นะสาธุค่ะ
as always as well.
ไปวัดนิสรณะบ้างหรือยัง